สบายดีพี่น้อง ฮะ ว่าสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่น สิเกี่ยวข้าวมื้ออื่น ยังมาบเหลื่อมอยู่ มามาบอยู่ จะแม่นบ่ฟังกันเนาะ
บ่ได้มีแล้ว
<laughs> มันสิตก มาแต่ซื้อของพี่น้องเอ้ย ซื้อลูกชิ้น
ว่ารถจักรไปไว้
โอ้ย จนมืดพี่น้อง จักไปมืด จักไปมืดได้ไสเนาะ บ่ได้ซึ่งได้ไสเลย เดี๋ยวนี้จักไปมืดได้ไส คือว่าแล้วเฮาไปก็ 4 โมงกว่าแล้ว มาละมาทางนี้พี่น้องเอ้ย สิไปแวะเถียงเอาแนวกินให้จุเพิ่นก่อน
ใส่ถุงนะ บ่ได้ยาก
มาแวะเถียงนาก่อน
ได้ดอกไม้
ฮะ
ดอกไม้ก็บ่มี
หลอดไฟอยู่ไส
ดอกไม้ก็บ่มี ใต้รถ
อ้าว ดอก เออ ลืมรถคันนี้เนาะ เพราะมันอยู่นา เพิ่นนึกว่าอยู่บ้าน พากะมาบเหลื่อมไล่ก้นอยู่ ไปซื้อลูกชิ้นแหน่ ซื้อขนมแหน่ พี่น้องเอ้ย ซื้อหมากถั่วแหน่ ซื้อไว้ตำมื้ออื่นว่ะ
เคยมียังเป็นตาแพง คันบ่ได้เฮ็ดนี่ ต้องมาเบิ่ง ครอบครัวเจ้าเลยจะออกมาเลย
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มืดหลาดกันละบาดนี่ ตายโลด เจ้าเขานอนหรือยัง จะลงทางเขา ว้า มืดหลัดกันเลยพี่น้อง เป็นโงนเป็นโงนอยู่ เหลื่อมหลัดกันฉุบจับฉุบจับ มีโอกาสเราจะได้ โอ้โห เนี่ย อันตราย บักแหล่ออกมาแล้วบ่เนี่ย โอ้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 ย กินข้าวแล้วบ่ ก็มาแต่ปากซองนั่นนี่ เอาให้แกดูเอามักถั่วนี่ แกเอาขนมมาจักหน่อยนะพุ่นละห่อ ป้าโถสมาเออเอเออเอมันนะนี่ ออกมาหน้ายามได้แล้วเป็นจังสิโลด พี่น้องเอ้ย เสียงโอกเอกโอกเอกมาแล้วพุ่น ตายแหละมืดหลัดกันบ่แหละ เอาขนมนี่ล่ะ สิเอ้ย เอาขนม จะมาหาหมวนเธอ ฮะ เอาเอิ้นด้วยค่ะ สิเอ้ย สิ โอ้ย กูเมื่อยน้ำหานี่เด้ นี่แม่เศร้าหายเบิ่ง โอ้ยมันสมัยอยากซาท้าลูกอะ นม ยังอีหลาลูก เอาลูกอะ มาถั่วไปให้แม่เจ้านี่ใช่แล้ว ของกินอยู่ใช่แหละ ถ้าเหลือมแล้วเดี๋ยวกูจะเอาไม้ถังอัน ถังหะถังห้ำเราอยู่ เราสิมาหาเหี่ยวนี่เราบ่จักว่าสิ เราบ่รู้จักว่าสิเกี่ยวข้าวนี่
ทีนี้
อืม มึงอยากกินช้างก็บ่มีแล้วมึงใส่กูเอาหยังมาให้มึงกิน ห่วย
อืม
ขึ้นมาพาน้องขึ้นมา
อันนี้ยัง
แกดูแกดูแล้วไปไหมนี่เฮือนครัวนี่ไว้อันน่ะกินนี่ไว้เฮ็ดกินนี่ แกะ เอาไปไว้ทางนางเข้มนางหยังนี่ อยู่ไป
เอาเลย
อ่ะนี่เอาไปไว้ยาสีฟันนี่ไว้แป้งไว้ถู
จะใส่หัวกูดิ
อ่ะมึงหาว่ามีแต่ยาสีฟันหาว่า
อย่าซาหัวนะกูว่า อันเด้ หาปีพันเดือนแต่กูบ่ได้ซาหัวอีก กูขึ้นเอง
พูดมักถั่วใช้กูหายไปแล้วดิ ของคายกูนี่มึงสิมาตาเหลืองมันมาน
จับอยู่บ่ จับอยู่บ่นี่
อย่าเฮ็ด
โอ้กูเบิ่งก็ซื่อเนาะ
เบิ่งแต่หูดูแต่ตาจับเข้าว่าหลากมากกระซื้อกินเอาไปนี่
โอ้เหลื่อมแฮะดีเว้ย
ทายซื้อซอยเป็นอันนี้เนี่ยว่าจะใจเอ้ย
โอ้
มาแห้งอะไรนี่
มันน่ะก็เหลื่อมอยู่นะฮะ
อุกอากอุกอากไรก้นมาจะได้ชนะ มันแห้งก่อนนี่ ที่มือบ่อันนี้ก้น กินจกตามก่อนมึงสิมาสองไง
บ่นะกูเบิ่งตัวนั้นพุ่นน่ะ
ให้ใช้ มันสิมีหยังอันนี้ก็น้ำจิ้มครับอันนี้มึงสิกินเล็กนี่ ลูกซีนอันนี้ก็ดี ขนมอันนี้ก็หั่น ขนมช็อกโกแลต
อืม บ่ให้กูแลดนะว่าจะก่อนจะ
มึงเอาเมียแล้วเว้ยบักถั่วนะมน
หึ เออ
แซ่บอยู่
หืมจริงด้วย
เป็นอะไร
เร็วๆอยู่ สมชื่อบาลีอะดีนี่ ไปหอมมึงก็คายเลยเดี๋ยวนี้
ก็แซ่บอยู่แล้ว เออ เออ เอามาขายเหรอลูก มึงไปจะมายืนถึงยังอยู่นี่เซิร์นบีบไม่เลิกกี่ซิ้วน่ะ
นี่
ตุ่มห้าวันเฮ้ย
มันเก็บ
ทุเรศ
อ้าวมันเก็บเว้ย
เอาลูกอ่ะแกกินนี่
ให้กูแลดเลยมึงจะก่อนจะได้
มัน แพงห่างมันแพง
จดไปเด้อเบอร์อาย
<laughs> เอาไปลูกไป อย่ามากินน้ำได้ <laughs> ถือตรงขนมปลาเทงเลงเทงเลงกูนะ เดี๋ยวไปกินอยู่เทิงพุ่นลูก มึงกินข้าวกันยังเสย ขัวยัง
กูวัวคือกันแน่นี่กูอยากกูยิงบอกว่า
เออให้แม่ไม่ทุ่งน่ะ แม่แค่ หัวกระดูกวัว เนี่ยกินบ่ได้มัน
อยู่ป่าตำบักกัวที่เรา
อีหยังคืออั่วมึงบ่ได้อั่วมาได้ไส
วัวตุ้มถือมา
แหนมอีเหน่ามึงเอ้ย
วัวสมหวานเวอร์
เกินแหนมบ้านกูนั่น
ใจแล้วมันใจก็คือ ใจ ใจ
รอยมา มึงน่าเอามีไว้ในตู้ฮะ
อ้าว บ่พวกกูบอกกับไผ อ้าวอยู่พุ่นบ่คือจะกูได้ยินเสียงอยู่นี่ บ้ากูได้ยินเสียงอยู่บ่นอนคือจังหวะ
บ่
อิหยัง
มึงน่า
บ่มียังวะ
อีมุ่นตามไอ้กูมื้อน่ะบ่ได้ใส่บักนาวยังแซ่บเสย มึงอะบ่เอามาแต่อยู่บ้านเด้อมุ่นนางเข้มกูซื้อมาเมียนให้แหละ อีหยังเบิด บักพริกเป็นนัว ยังอยู่บ่ มึงซื้อนมคาร์เนชั่นมาเฮ็ดหยัง มึงซื้อนมคาร์เนชั่นมาเฮ็ดหยัง ฮะ
แต่ละฝาห้าสิบห้ากาแฟ
โอ้
จะลองแฟ
ไม่ใช่จะเขาเอาขึ้นไปไว้ทางไหนนะ นี่
นี่เด้วันนั้นปนปลาวันนั้นปนบ่ไป
ตัวแห้งก็ดี
บ่ไปเป็นคำแล้ว เข้ามา เข้ามาไว้ ไหน
ให้บอกให้มันเอาเข้าใส่ตู้เย็นไม่เด้ออันปลาทูนะมันปิ้งกินบ่เบิดดอกแหละนั่นใช่แหละ
เย่
มันอยากให้มันสิ ทำ จักหัวจักสะทุกอ่ะ น่ะ
คันกูน่ะอันนี้กูก็อิ่มกูน่ะ
กูไว้ครึ่งหนึ่งกูก็ได้ทั้งเสาได้ทั้งเพลนนะ
อืม อันนั้นมันน่ะบ่แม่นกิน นี่เสียกูเว้าอยู่ว่ามึงเฮ็ดหยัง บ่สิแหละ
เป็นหยัง
สา
ฮะ
สาอัวหนึ่งก็อิ่มแล้ว มึงสิปิ้งให้ปีกินนะ
มันก็ปิ้งกินเนี่ยก็ยังว่าสิปิ้งปลาตำบักทั่วนะก็ยังว่า
แหละว่า
ไอ้หวาย
ดีดีมาพี่ลูก
มื้ออื่นสิปั่นข้าวแต่เด้อเด้มึงก็มาแต่เช้าแต่เช้าหน่อยเด้อ
บ่บ่บ่ เจ็บมือกู
มึงไปเฮ็ดหยัง อิหยังถือ
ฮะ
อิหยังถือกันนะ
ฮะ
อิหยังถือ
ลองของตี
มึงก็สร้างบ่ตายนี่เนาะ
ของออกที่บัดนี้แล้ว เลือดกระเซ็นเด้อ
เชี่ยเอ้ย เชี่ยเอ้ยหลายหยังลูกฮะ หลายเฮ็ดหยัง ชุบบ่ได้หายยาขนมบ่มื้อนี้
โอ้ยกูจะสิแตกสิ
งานบ่เป็นตะกิน
ก็อย่างนี้นะ มึงเห็นได้อยู่บ่นี่ลูกมึงหายยาขนม <laughs> มึงปีนขึ้นอยู่หลังคา
กูอ่านดูไว้
บ่เป็นหยังเขาเข้าใจ
กูหาดูไว้กูใจดีกูก็ไม่อยู่เอา
ไอ้
เฮ้ย
ทำไมแม่ก้นหาย นะ
ทางนี้กระหน่ำทางนั้นกระหน่ำมึงตาย
อ่านดูนะ
กดมาเด้อ
แก้มบ่
เบิ่งบักอันมันไปเวียนกับขนมข้าวต้มกูน่ะ
เอากินได้ไหม
บ่นะเพิ่นมาบอกทั่วมัดหนึ่ง
บอกทัวเครื่องเพื่อ
เอาไปโหลดนี่นี่ครับไปโหลดกูซื้อมาลายอยู่ช่วยตำให้เขาเกี่ยวเขา
อันที่หน่อย
บัดยิ้มมาเลย ยังก็เลยนะ
โอ้กูย่างออกเด้อกูบ่ย่างออกหรอกแท้
มึงชิมาอ้อมยังแนวนี้
กูลืมข้าว
ฮะ โอ้ย
กูลืมข้าวมึงมีหน้ากูได้ย่างออกเมื่อกี้
เห็นกินติลูก
กดไว้เด้อเปิดอ่าน
เดี๋ยวมาอยู่โฮมหันไหนลูกป้าเดี๋ยวมึงมาอยู่โฮมหันแล้ว บอกว่าคืนตั้งเฮือนกับบ่คืน
ตกลงมาน้ำระดินได้หยา
บ่า มึงมาจะตกนะมันสิเบิดยามนะ
ไปห้องน้ำผมจะมา อะไร บอกคุณนึกว่ามีแหวนใหญ่อยู่ห้องน้ำซะดอก
ยังวะ
มึงสิบรรทมหรือว่าบัดนี้ มึงอาบน้ำแล้ว
ยังได้กูที่บ่ทันอาบ
อืม สีเอ้ย สี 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 หาหน่อยตีสี สีเอ้ย สี มันคือบ่หามุน บ่เห็นขนมกูน่ะหน้าหา ไม่ใช่แม่ว่าให้เจ้าเขาไปโรงเรียน มื้ออื่นแล้วไปโรงเรียนเด้อ ยินบ่ ไปบ่ ไปอยู่ แต่งเครื่องเด้อแล้วไปโรงเรียนมื้ออื่นนะเด้อ มื้อแลงมึงเข้าเมื่อเอาร้านเข้าเมื่อนั่นมาเด้อแต่เช้านะคันมึงสิเข้าเมื่อแต่เช้าก็เด้อ กูจะเอาไปส่งมันดอก
ฝ่าเรือมงมกอยู่
มันไปเขาหาโรงเรียนเนี่ยเพื่อเออ
กูนะ เช้ากูบ่
อ้าวก็ยังว่าสิชี้เขายังว่ามื้ออื่นแต่เช้า ซ้ำนี่แหละพี่น้อง